ลากูน่าคลอดีน
เนี่ย แม่ชอบแบบนี้
เขามีอะไรข้างใน
ตัวนี้
นี่
ซื้ออะไรมาคะ
ตุ๊กตา Monster High ค่ะ
ตัวนี้ก็ชื่ออะไรเนี่ยที่อิงบุญเลือก
คลีโอ
จริงๆเขามีหลายตัวเลยใช่ไหม
ใช่มีจริงๆ มี5ตัวในกลุ่ม
แล้วหนูชอบใคร คะ
Monster High คลีโอแล้วก็ลากูน่า
แม่ไม่รู้จักสักตัวไหนลองแกะดูสิคะ
แกะต้องแกะเทปออกก่อน
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย 2,500 เลยมั้ง ลดราคาแล้วเหลือ 2,000 กับ 30 กว่าบาทไหม เดี๋ยวแม่จะไปหักเงินอิงบุญค่ะ อิงบุญบอกจะจ่ายเองใช่ไหมคะ ของขวัญปีใหม่ให้หนูเองใช่ไหมคะ
นี่คือแจ็คกี้โลรา คลอดีนวูฟ แล้วแฟรงกี้แล้วก็นี่ลากูน่า
นี่แหละก็ แม่ว่าบุญน่ะเสียสละเงินเล็กๆน้อยๆซื้อเสื้อให้พ่อใหม่ดีกว่า พ่อเขาชอบมากเสื้อตัวนี้ดูสิ
ค่ะ
แล้วชุดนอนอิงบุญน่ะชุดละเท่าไหร่เนี่ย
80
80 บาท แล้วของเล่นเท่าไหร่ 2,000 มันไม่ใช่นะ
ขี้เกียจจะไปทิ้งถังขยะ
ติดไว้ตรงนี้ก่อน
โอเคมีเทปเยอะมาก
เราจะตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นสิ ทำไมมีเทปเยอะจังเห็นหัวกะโหลกนี่สกอลลี่เขาเป็นคนที่บอก ออกทุกคน มันว่ามีอะไรให้เกิดขึ้นใหม่บ้าง นี่
ว้าว ถูกใจไหม ขอดูหน้าตาหน่อยค่ะ
ใช่ ดูสิ
ว้าว สวยเนาะ หน้าตามัน
แล้วก็ หนูคิดว่าฮาโลวีน
หน้าตาเหมือนในกล่องนะ
ฮาโลวีนหนูจะเป็นคลีโอแล้วก็นี่กุญแจล็อก
ไข่ล็อกก่อน อันนี้หนูดูใน YouTube แล้วเหรอ มีคนเขาแกะไหม
ใช่ มี
หรือไม่ได้ดูการ์ตูนเฉยๆ
มอนสเตอร์
มีคนเขาแกะกล่องนี้ไหมคะ
ใช่ เขามีชุดสวยมาก ให้ชุดเขาเป็นชุดอีฟ เอาเขาไม่ออก เอาเขาออกไม่ได้ ต้องใช้
เดี๋ยวแม่ช่วยนะ
เขาออกแล้วยังไม่เห็นแจ็คเก็ตแต่เสื้อสวยมาก
<laughs>
ลอง
ไหนลองขายดูสิคะ มีอะไรบ้าง
แต่ต่างหูยังไม่ได้ด้วย
เนี่ยมันต้องอยู่ในพวกนี้แน่เลย
ใช่เพราะมีต่างหู
ลองไขดูสิคะ โอ้โห กว่าจะได้ไข ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยง ไม่เอาแล้วนะ ตัวเดียวพอ ไม่เห็นจะ โอ้
อะไรเซอร์ไพรส์เหรอ
อืม
อ่ะพ่อ
นี่ทำจากกระดาษ
อ่า ฉีกได้เลยอ่ะ
ว้าวมันเป็นแจ็คเก็ต
นะแม่บอกแล้วเขาต้องมีแจ็คเก็ตเหมือนตัวนี้เลย เหมือนรูปนี้ใช่ป่ะ
ใช่ อันนี้คงจะเป็นเสื้อ อีกอันนึงหรืออะไรสักอย่าง
อ้าวก็อยู่ตรงข้างนอกนี่เปล่ากระโปรงไง หรือเปล่า
นี่ไงกระโปรง
เป็นชุดให้เปลี่ยนเป็นชุดให้เปลี่ยน
น่าจะใช่ แล้วก็ลองดูก่อน
อันนี้เขามีอะไรบ้างอ่ะเขาบอกอะไร เขาบอกให้ไขกล่องเฉยๆ แกะทุกอันก่อนดีไหมคะ เมื่อวานเพิ่งซื้ออะไรมานะพ่อมันเอาไปไหนละไหนเอามาดูสิ
อยู่นู่น
นาแดน
เดี๋ยวโชว์นี้ก่อนไหม
เมื่อวานซื้ออันนี้มาใช่ไหม
ใช่
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหม
จริงๆเขามัดผมให้มานะตัวเนี้ย
ตัวนี้เขาชื่ออะไรอ่ะหรือเขาคือตุ๊กตาธรรมดา
เขาไม่มีชื่อ มาแล้วก็มาที่ขวดนี้แต่ใส่ไม่เข้าปากเลย
<laughs> อันนี้เท่าไหร่
แต่จริ
165 บาท
งๆหัว มันออกจากมันจริงๆมันมาด้วยหัวมันออกจากตัว
อ๋อหนูเป็นคนประกอบเองใช่ไหมคะ
พ่อช่วย
อันนี้ก็
มัน จริงๆอันนี้ ที่โดนมัด จริงๆเขามัดผมไว้ให้แต่หนูแกะออกเพราะหนูชอบ ชุดปล่อยผม มีหวีมาด้วย มีแก้
อันเนี้ยก็คืออีบุญก็จ่ายเองเหมือนกันใช่ไหม
ว อ่าฮะ
อ่าฮะ <laughs> เพราะว่าแม่บอกให้เอาเงินเก็บมาจ่ายเองค่ะ เพราะเป็นของไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์
มีปะ มีประโยชน์ทางใจใช่ไหม happy ใช่ไหมคะ
เคทีนี้แกะแล้ว
ไหนดูซิมีอะไร
เฮ้ย
แทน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 
ว้าย
อุ้ย
มันเฮ้ยแล้วก็ทำไมมีกุญแจอีกอะอู้ ปกคอ
ปลอกคอไม่ใช่หมาลูกสร้อยคอสร้อยคอค่ะ
choker
เขาเรียก choker เหรอ
ใช่ภาษาอังกฤษเรียกว่า choker
ก็คือปลอกคอเหรอ <laughs>
มันเหมือนผู้หมาเลยแต่เขาไม่น่าจะมีหมา จริงๆเขาก็มีอีสัตว์เลี้ยงนะแต่ เขามีเป็น แมลง โอ้ยใส่ไม่เข้า
เดี๋ยวค่อยเล่นทีเดียวเราแกะให้หมดก่อนได้ปะ
โอเค โอ เคอ่ะ เครื่องหัวเขา
อันนี้กุญแจไขอันนี้เหรอ
ไม่ใช่หรอกใช้กุญแจอันเดียวกันไหนกุญแจเขาอยู่ไหน
แกะไม่ออก
ไหนลองเอากุญแจอันเก่ามาไขไขได้ไหม
พ่อช่วยเอาออกหน่อย เดี๋ยว ยังใช้ได้อยู่เลย
เขาก็ใช้กุญแจดอกเดียวนั่นแหละ
หรือว่ากุญแจสำรอง
ไม่ใช่หรอกเขาคงมีกุญแจอะไรของเขาอะ กุญแจของในกล่องนี้แหละกุญแจล็อกกันนี้เปล่า
เหมือนกัน
เขาบอกมี19เซอร์ไพรส์ใช่ปะ
อันนี้คืออะไร อันนี้ นี่
คืออะไรคะ นี่หรือเปล่าเนี่ย
ตรง
อีกด้านหนึ่งนี่อีกด้านหนึ่ง
เฮ้ยเขาให้จุ่มน้ำ พวกเราจะจุ่มน้ำต่อไปดีกว่าตามพวกเราเอาอัน
ใช่
อืม
บล็อก ให้ลืมดู
เนี่ ยมันคืออะไร
ว้า ว เขามีรองเท้าเอาอีกคู่หนึ่งด้วย
อ่ะพ่อคุณไก่
วนเนี่ยเขามีลูกกุญแจมันคืออะไรกุญแจก็อันนี้
อ๋อ มัน เป็นกุญแจ คงจะเป็นของอันนั้น นี่แหละ
เนี่ยเขามีลูกกุญแจ
สงสัยมีกุญแจในทุกอัน โอ้
เฮ้ยเขาไปให้ทุกอันเลยเธอดูรูปดิ
มีแต่อาหารในนี้อ่ะ
<laughs>
มีฮัตเซิร์
ภาษา
เค
เขาไม่ได้ให้หนูกิน
ประเด็นเขาจริงๆเป็นแมลงแหงนะ
แต่ละกล่องไม่เหมือนกัน กล่องไหนอะ
โอ้ โหมีสีทองด้วย
มีช่องอ่ะสรุปว่าขายเองหมดเลยเหรอ <laughs> หนูจัดระเบียบใหม่ใช่ไหมคะ อันนี้ใส่รองเท้าเหรอคะ
แล้วก็กุญแจ
อ๋อ เจกูดบายยังบ๊ายบายใจเจียน
บายบายใจเย็น จริงๆมันเป็นรองเท้าคู่กันแต่หนูเปลี่ยน
นะคะ
หนูเอาต่างหูอันนึงออก
นะ
Mix and match เลยใช่ไหมคะ สวยมากเลยเนาะสวยเหมือนใครอ่ะ
คลีโอ
แล้วทำไมต้องใส่แว่นเนี่ย
พ่อให้ใส่
อ๋อมาดูทีอะไรแล้วทำไมไม่ดูทีวีอ่ะ
ขี้เกียจ
อืม